ช่วงนี้น้ำก็ล้นสระแล้ว ล้นมานานแล้วล่ะ ประมาณสระประมาณหนึ่งไร่ ลึกประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร นี่ทดลองเอาอาหารแมววิดกัดมาหว่านนะครับ ปลาก็เริ่มมากินอ๋อกินดีมาก วิดกัดสามโลสองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ไม่ได้ซื้อมาให้ปลาโดยเฉพาะนะครับ ซื้อมาให้แมว พอดีแมวมันกินเหลือ มันอันนิ่มๆ มันไม่กินก็เลยเอามาโยนลองดู ลองให้ปลากินดูเนาะ รู้สึกปลามันชอบมากเลยวิดกัดนี่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปล่อยปลาก็ปล่อยปลา มีแต่ปลากินพืชนะครับ แต่พวกก็มีปลาตะเพียน ปลาใน ปลานิล ปลาใน ปลาทับทิม ปลาอะไรเยอะแยะจำไม่ได้สิบกว่าชนิดน่ะ ปล่อยนานแล้ว เป็นปีแล้ว ปีกว่าไม่ได้ให้อาหารมันนะปกติ ปล่อยมันกินเองตามธรรมชาติ จะมีให้บ้างก็เป็น เนี่ยเอาผักตบชวามาปล่อย จอกนี่ก็เพิ่งมาปล่อย จอกกุหลาบ เนี่ยจอกกุหลาบเพิ่งมาปล่อยได้ประมาณสักสามวัน หลังๆนี่ก็เริ่มมีแหนแดง เอาแหนแดงมาเลี้ยงเริ่มโตก็โยนให้กินบ้างเอามาให้นิดเดียวแป๊บเดียวกินหมดแล้วช่วงนี้ก็อากาศดีมาก ครึ้มไม่มีแดดเลย มองไปทางไหนก็เขียวขจี ฝั่งนู้นก็ ที่มุงแสลนก็กำลังทำบ่อหอย บ่อหอยบ่อเนื้อแดง ผักตบชวาก็มาปล่อย ปล่อย ปลาก็กินดี กินกัดก้าน มันกระโดดกัดกินก้าน ผักตบชวาอยู่มุมนู้น เหลืออยู่นี่ สองสองเม็ด สองสามเม็ด รอดูมันจะมากินหรือเปล่า โอ้โห มาแล้ว ปกติไม่ได้ให้อาหารมันนะครับ ไม่รู้จะเห็นตัวมันหรือเปล่า แต่ดูแล้วมีแต่ปลาตะเพียนไซส์ ขนาด ฝ่ามือ ไซส์กำลังสวย ตัวนี้เด็ดมาก อาหารหมดแล้ว ก็ ถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม